จริงๆไม่ต้องค้นหาก็ได้ อันนี้เป็นคลิปต่อ ขอทานมีผู้พูดคำหยาบนี่ก็ไม่พูด แต่มันจับ ได้ว่ามัน เป็นคำหยาบ AI มันจับมั่วเออใช่ AI มันจับมั่ว แต่แต่ไรแต่ไรแต่ไร แต่ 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 แต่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 อะไรเยอะแยะ แต่
ไงถึงแล้ว
เอ้าถึงแล้ว
ลง เลย
ถึงแล้วเหรอ
ลงเลยเร็ว
เออ
เร็วดิช้ารถติดเห็นว่าเนี่ยมึงนี่บอกให้เร็วไม่
เห็นดิ
นะยังไม่ถึงติ มึงนี่ทำอะไรรีบร้อนตลอด
โอ้ย รีบร้อนอะไร
เออ
กลัวรีบร้อน
เออเร็วเร็ว
ขยันยังเป็นรีบร้อน
เตะแม่ง
คำจันยังไม่ได้รีบร้อนเลย สงสัยต้องทำคลิปหน้าแล้ว
หรือเปล่าครับ
จอดตรงนี้เหรอ
มันต้องกลับรถตรงนี้เข้าอีกซอยหนึ่ง
เหรออ้าว
ซอย35/2นะครับ
สงสัยต้องถ่ายคลิปอื่นแล้ว เพราะถ้า ถ่าย ตอนที่มีแบตแค่3%มันจะไปถ่ายได้ไง คือแบตหมดกันอะ เพราะฉะนั้น ผมขอยกเลิก